กูไม่มีพฤติกรรมเหมือนลูกมึงทีนี้ ยากนำกูบัดนี้ มึงมาซอยกูจักบาทเอา กูอยากเตะปากกูเลยอีห่ามึง แม่นแล้วลูกมึงมานั่งตีหีจะเอา มีคนเอามาให้ อยากได้นั่นได้นี่ บัดเฮือนบ่แล้วบัดนี้ พอทรายบกบัดนี้บล็อกหมดบัดนี้ อ้าว ให้แล้วบัดนี้ นี่นะคะ เราค่อยๆ ทำไปค่ะ เปิดส้นตีนกูนี่ ฝ้าเพดานกับเขาบัดนี้ หลังคาก็เขาบัดนี้ มึงบ่อยากอายปากมึงติ นี่ เฮือนเขานี่ เขาให้คู่บาทคู่สตางค์เขาคืนให้หมดได้ ลูกมึง คิดสิคืนให้เขาอยู่บ่ นี่นะคะ เดี๋ยวตายค่ะ เดี๋ยวคืนให้ค่ะ ลูกมึงนั่น จักลูกมึงจักเขาแล้วสิตายก่อน กูว่าลูกมึงแล้วสิตายก่อน อีมีปัญหากัน โอ้ย ขับเด็ดเด็ดเด็ดใส่ค่อยนั่น จากไปเซิงนั่น จากบัดค่อยนั่นน่ะ มักแท้ดอก บัดผัวจากเซิง ห้วยเซิง อีห่ามึง หาวใส่ดองๆ ครับ บัดว่าหีเป็นโรค หีเป็นแผล หีเป็นหนองอีกบัดนี้ บัดพ้อของใหม่ พร้อมบวก พร้อมบวกครับ โอ้ย แต่แม่นมึงเนาะ อีห่ามึงเอ้ย นะ พร้อมบวกตลอดละมึงนั่นน่ะ ผัวสิเซิงมาว่าหีเป็นแผล หีเป็นโรค โอ้ย เป็นซีดเป็นเซิร์ดบัดนี้ แต่พ้อค่อยใหม่เดี๋ยวบ่ได้เป็นจักเม็ด มีแฮงยาวๆ <laughs> หาทางสิปาผัวเพิ่นน่ะ <laughs> ว่าเป็นหั้นเป็นนี่ บัดนี้บักห่านั่นก็ 3 เดือนก็แล้ว 4 เดือนก็แล้ว ปีหนึ่งก็แล้ว เบิ่งบาดนี้ครับ พี่น้อง FC ศูนย์เนาะ <laughs> แม่นบ่ล่ะ เงยจากเซิงเนาะ พี่หัวดำก็โทรมาหาเลย เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว ผมอยากเซิงไว้ ผมเซิงเนาะ ว่าหีมีปัญหาว่า 3 เดือนก็แล้ว หมอว่า 3 เดือนจั่งเซิงเด้อ ยังบ่ได้เซิงอยู่แล้วครับ 4 เดือนก็แล้ว 5 เดือนก็แล้ว ปีหนึ่งก็แล้ว ห้วย นะครับเนาะ มันเป็นจั่งซั้นได้ครับ มันก็ศูนย์แล้วเนาะ มันเป็นแบบนั้นแล้ว ขีดไว้คู่มื้อคู่เว็นเนาะ ปฏิทินบัดนี้ โตแดงกึกซึกอยู่ บัดกากบาทไว้ กากบาทไว้ บัดนับไว้ นับไว้บัดนี้ นะครับ นี่ด่ากันปล่อยกันแล้วบัดนี้ มันก็ขวางนำอีห่านี่แหละครับ นะ บัดว่าผัวบ่ดีจั่งบ่ดี มึงสิไปเอาหาสิแตกบ่ มึงสิให้เขาเซิงมึงติ ลูกสิทางคาราชมาสองคนติ อีห่ามึง ว่าบ่มักเขา บ่มักเขา ไปจะหาเซิงบ่ ลูกทางคราชออกมาสองคนพุ้น โอ้ย เว้ากูหัวเลยนะมึงเนาะ พอหลมปากแล้วปุรุดออกมาโลด เว้าโลดกับแม่มึงนั่นล่ะ นะ แม่มึงก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เว้าแต่ผู้นั้นผู้นี้บ่ดี แต่บ่เบิ่งเจ้าของบัดนี้ ว่าผู้นั้นทำคลิปเป็น 10 คลิป 20 คลิป ไลฟ์สดอย่างนั้นอย่างนี้ เขาจะเฮ็ด 100 คลิปก็อย่าเขากว่า มึงจะย้านเขาลื่น มึงก็เฮ็ดเป็นพันคลิปพุ้น มึงสิมาเว้าหาพ่อมึงติ เว้าหาสิแตก ย้านเขาลื่นก็เฮ็ดเขาค่าเขาแล้ว สมมุติว่าเขาได้ 30 คลิป มึงก็เฮ็ด 40 คลิปพุ้นแล้ว 50 คลิปพุ้นแล้ว มึงสิมาเว้าหาสิแตกติ มันก็ปัญญาเขาเนาะ เขาจะเฮ็ด 100 คลิปก็อย่าเขา มึงหนักจอมแตดมึงติ โอ้ย อีห่ามึง เขาจะเฮ็ด 100 คลิป 1,000 คลิปก็อย่าเขา ปัญญาเขา เฮ็ดบ่ได้คือเขาก็มาเว้าใส่เขา บัดนี้ อันนี้เขาจะตบปากมึง เขาจะเฮ็ดเท่าใดคลิปก็อย่าเขาแหละ เขาจะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่หัวปอดเขาแล้วนะ กูเมื่อยกูก็บ่เฮ็ด มันแค่อาชีพเสริมกู อันนี้ กูบ่อยากไลฟ์กูก็บ่ไลฟ์ มื้อใดกูจะไลฟ์มื้อละ 20 คลิป กูจะไลฟ์มื้อแปดคลิป ไลฟ์มื้อ 100 ไลฟ์ก็แล้วแต่กู น้อยเจ้าของดีเบิดครับ ผู้อื่นชั่ว แต่แฟนเพิ่นเฮ็ดดีเบิด ว่าสิเป็นลูก ว่าสิเป็นมัน ดีเบิด แต่แม่นมันเฮ็ดไปเอาผัวเขาก็ยังว่าดีพุ้นน่ะ <laughs> จะว่าจังไดครับ ไปเอาผัวเขาไปเฮ็ดได้บัดบ่ดีไปพุ้น บุกรุกป่าสงวนก็ยังว่าลูกเจ้าของดีอยู่ ดีเขาสิปรับติ เขาสิเอาเข้าคุกติ เขาสิแจ้งความกล่าวโทษติ โอ้ยเนาะ อันใดก็ว่าดี ชั่วปานใดก็ว่าดี แต่ผู้อื่นนี่ โอ้ย เฮ็ดดีปานใดก็ว่าชั่ว มันเป็นนำปากคนนี่แหล้ว อันบ่มื่นหูบ่มื่นตา นะครับ แต่แม่นลูกเจ้าของเฮ็ดนี่ เบ้ย ชั่วปานใดก็ว่าดี ผู้อื่นเฮ็ดดีปานใดก็ว่าชั่ว มันสิอายติครับคน ก็เบิ่งสังหนังหน้าแต่แม่ ก็เบิ่งหนังหน้ามันสิมียางอายติ โอ้ย คนแบบนี้สิมียางอายติครับ จะบ่ปาพ่อปาแม่ บ่ถิ่มพ่อถิ่มแม่แล้ว คนชั่ว สันดานหมาคือกันแล้ว อีนี่ก็เกิดมาเป็นคนซื่อๆ อีเศษฝรั่งนี่ก็พ่อนี่ก็เฒ่าพ่อตายแล้ว แทนที่จะโทรไปหาพ่อ แทนที่จะส่งเงินส่งทองมาหาพ่อ ขายขี้ดินพ่อแม่เบิดแล้วบัดนี้ครับ ไปบำเรอผัวบัดนี้ ไปซื้อกินจนขี้ออกแล้ว บ่ไหว บ่ได้โทรแล้วบัดนี้ หมดมูลหมดมั่งแล้วครับ เหลือแต่นาน้อยเพิ่นแหละมูลเพิ่นครับ มีแต่พ่อกับแม่เพิ่นมอบให้ เหลือแต่นาน้อยเพิ่นนั่นแหละนะ อีสวดพะโวอยู่แล้ว นั่งแต่เต็งโซฟาอยู่แล้วบัดนี้ สิเหลือหยัง กลับมาเมืองไทยก็สิมีปัญญาอยู่บ่ล่ะ ไม่มีปัญญาบัดนี้ ชั่วคักเนาะมึงเนาะ ชั่วกว่าหมา แต่เว้าผู้อื่นเนี่ยแวะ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  ได้เพิ่นเว้าใส่ผู้อื่นดีเบิดครับผม แต่บ่เบิ่งหนังหน้าเจ้าของได้บาดนี้ครับ ก้มเบิ่งแล้วแม่หีเจ้าของอะนะ ว่าดำบ่ดำ แต่ว่าหีเขาดำนั่น หีไผขาวจักคนบัดนี้ โอ้ย ก้มเบิ่งก็หีหมอยดำปื้อๆ แล้ว มึงจะว่ามึงดำ มึงว่ามึงขาวบ่หีมึงนั่นน่ะ จังนั้นว่าแม่นก้มเบิ่งหีเจ้าของแล้วบอก โอ้ มันก็แม่นความมันเว้าเนาะ มันสิว่าอีกล่ะบัดนี้ หีไผสิขาวจักคน อีห่ามึงเอ้ย นะ มึงก็เว้าเนาะ นะครับ ขนาด
หีมันก็ไม่ได้ตากแดดนะ เพิ่นว่ามีในหุ้มในห้อมอยู่นะ เพิ่นใส่กางเกงอยู่ ทำไมมันดำ เพิ่นว่า
เอาลูกมึงเด้ซั่นน่ะ ขาวอยู่ติ หีไผขาวจักคน เปิดมาก็ดำปื้อๆ เลยหีนะครับ สิไปขาว มึงก็เว้าบ่คิด อีห่านี่ ขาวเฒ่าตายซื่อๆ ใหญ่ย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนเกิน กดเคิง คือบ่ตายซะ บ่ได้มีประโยชน์ประเย้าเลยมึงนี่ ชีวิตมึงนี่ นะครับ แม่นความข่อยแล้วครับ บ่เปิดเบิ่งทำไมครับ หีไผขาวจักคน ดำปื้อๆ แล้วครับ เปิดมากับบัดนี้ <laughs> นะครับ ดีซะบ่หมอยบ่เกือกเลือดเนี่ย บัดนี้บ่เป็นอันเบิ่ง ยุงก็ฮอดเป็นหยังแล้ว นะครับนะ ก็ฮอดอันเครือเกี่ยวตอไปแล้ว มันเป็นจังซั่นแล้ว ยุงก็แม่นหยังแล้ว ก็หมอยเกือกเลือดพู้นแล้ว ว่าแต่เขาบ่เบิ่งเจ้าของแนวนั้นแล้วนะครับ มันเป็นจังซั่นแล้วครับ สิเบิ่งไผ จังหวะครับ มันสิแซมขาวแซมดำมาละ นะครับ อันผมเพิ่นน่ะก็ย้อมแน่บ่ย้อมแน่ โอ้ มันสิทนย้อมติครับ มันหมดหัวแล้ว มันเฒ่าแล้ว มันสิแตกตัวของเมาบัดนี้ บ่ว่าสิเป็นเหล้าเป็นเบียร์ ยาชงยาสูบ แดกเข้าไปเบิดครับ บ่สิแตกตัวยากันยุงนั่น มันเมา ย้านตายไว คนน่ะนะ มันแบบอยู่แบบซกมกงอซอนะครับ อยู่แบบซกมก อยู่แบบคนทุกข์นะครับ เห็นไหม ชีวิต ไม่ได้ทำการทำงาน โฆษณาว่ามีรถออดงออดี้บาดนี้